กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนี่คือรายการ โอ ยู จี ที วี และอยู่ใน Team Fortress เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มารีวิว medic กันนะครับ ก็ medic ก็จะมีเป็นรูปร่างประมาณนี้ ที่ผมเล่นแบบนี้แบบที่มีคนเล่นให้ดูเพราะว่า medic มันต้องใช้คนฮิวอะไรอย่างนี้นะถึงจะได้ครับ ก็อาจจะขออภัยเนื่องจาก frame rate กระตุกอะไรอย่างนี้ร้อยไม่ค่อยลื่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ อาวุธที่แรกของ medic ก็คือ syringe gun นะครับก็ปืนยิงเข็มนะฮะนี่ครับ ก็เป็นอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรมากก็บรรจุได้สี่สิบนัดนะครับ นี่ก็เพื่อนเรานะครับ แล้วก็อันที่สองคือ medic gun เอาไว้ฮิวเลือดให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูครับเพื่อนก็จะเลือดเพิ่มนะครับ ก็แล้วก็ช่วยเพื่อนนะครับ medic เป็นตัว support นะครับ ไม่ควรออกมาบูมากเกินไปนะครับเนี่ยก็ต้องกะระยะนะครับ ปืน syringe gun มันหย่อนลงนะครับ แล้วก็ควรฮิวให้เพื่อนนะครับถ้าเพื่อนจะเลือดหมดแล้วก็ฮิวให้เพื่อนนะครับ ก็ถ้า medic แท็กทูกับ heavy ก็จะเก่งนะครับ ก็อย่างนี้ครับไปครับ medic สามารถฮิวตัวเองได้โดยอัตโนมัตินะครับ โอ้โหข้างที่ข้างเขาเป็นยังไงเขา Uber Charge นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บ Uber Charge ให้ดูนะครับ ก็ตรงข้างล่างขวาครับ ขวาซ้ายครับ มันก็จะเป็น Uber นะครับ ถ้าเราเก็บได้ร้อยแต้มก็จะใช้ Uber Charge ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงครับ โอ้จะตายแล้วไปเก็บเลือดเลยเฮ้ยเอามาดูอาวุธที่สามก็คือ bone saw นะครับ ก็เลื่อยตัดกระดูกนะครับพูดง่ายๆก็แบบถ้าในตามในหนังของ Team Fortress นะครับ มันสามารถตัดกระดูกคนได้จริงๆนะครับ แต่ในนี้ได้แค่เจาะเข้าเนื้อร่างกายนะครับแล้ว Heavy ไปไหนละอืมน่าจะตายแล้วข้าเขาก็มี sentry gun นะครับ โอ้โดนยิงเลย โอ้ Heavy เราอยู่นู่นนะครับ ก็ฮิวให้ครับ โอ้จะมูเลือดจะหมดแล้วก็ฮิวให้เข้าไปครับ เออถ้าถ้า medic heal ให้คนที่เลือดน้อยนะครับ มันจะทำให้เออแบบพูดยังไงดีพูดยังไงเดี๋ยวนะแบบ Uber มันจะเร็วขึ้นครับนี้ครับ ถ้า Uber เต็มเลยจะมีคล้ายๆสายฟ้าออกจากปากปืนปากกระบอกปืนนะครับ ถ้าเราจะ Uber กดคลิกขวาครับก็เป็นอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับเกาะยิงไม่เข้าเก่งหน่วยคอมมานโดมาแล้วบูแหลกครับบูแหลกจังหวะนี้ไม่มีใครทำอะไรได้ครับบูแหลกเอา Uber หมดนะครับ ก็สำหรับ medic ก็จะมีแค่ประมาณนี้นะครับ ก็ด่านนี้ก็จะเป็นด่าน King of Hill นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ไปยึดครับ ได้ให้ได้สามทีก็ชนะครับ อืมยิงอัดกันมันเลยนะนาย ติดไฟแค่สักคนเลย แล้วก็ medic ก็มีประมาณนี้ก็มาดูตันของแต่ละอันครับ syringe gun ครับนี่ครับ ดึงถุงมือ แปะนะครับมีเสียงแปะนิดนึงครับ medic gun ครับอ่าขอบคุณครับ เออ medic ก็จะเป็นคนแบบรักศิลปินดนตรีนะครับ เขาเคยเป็นเออเคยไปสอบเข้าเป็นนักดนตรีใน เออแบบพูดยังไงนะคณะลาคณะอะไรอย่างงี้ครับ คณะศิลปศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยทุยดนตรีศาสตร์นะครับ ก็มาเกี่ยวกับความรู้ประวัติเกี่ยวกับ medic นะครับ medic เกี่ยวเออ medic เกิดที่ประเทศอังกฤษนะครับ ในในแถบรัฐแคลิฟอร์เนียเปล่าวะ ไม่ใช่แคลิฟอร์เนียมันอยู่อเมริกานะครับ ในอังในอังกฤษนะครับ แถว มันอยู่ในด่าน เอ็ม วี เอ็ม อะผมจำไม่ได้เดี๋ยวมันอยู่แถว อ๋อ อันนี้ถ้าผู้ชมอยากลุกไปดูกันเอาเองครับ อันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันก็ medic เกิดในอังกฤษนะครับ medic เคยแบบ <coughs> คนที่ medic จะเป็นแบบมาเป็นหมอนี่ผมเคยบอกแล้วนะครับว่าผมบอกไปเมื่อกี้พูดผิด ว่า medic นะครับ เคยเป็นนักดนตรีนะครับ เขาเคยไปสอบ เอ้ย เขาเคยไปเข้าคณะต่างๆนะครับ ก็แบบไปได้รุ่งๆเลยแล้วพอนี้มีสงครามเกิดขึ้นที่แถวๆนั้นนะครับ ในบ้านของ medic เขาก็เลยย้ายออกมานะครับ มาประจำการแบบเขามาเป็นแบบทหารเพื่อที่เราต้องการจะล้างแค้นเนื่องจากเขาทหารบุกแล้วพ่อแม่เขาตายนะครับ เขายังไม่มีลูกนะครับ แค่พ่อแม่ตายนะครับ แล้วเขาก็ได้มาเป็นหมอนะครับ หมอเถื่อนนะครับ ก็รักษาทุกคนแบบใครจ่ายตังค์มาก็รักษานะครับ แต่แต่จ่ายทีนึงนี่จ่ายโคตรแพงเลยครับ ก็ medic ก็ได้รับการชักชวนจาก spy นะครับ แล้วก็ ได้เข้า Team Fortress แบบอย่างนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้โอ้เดี๋ยว ผมมีอีเวนต์หนึ่งให้อีกนะครับ ก็คือเนื่องในโอกาสครบสิบ subscribe นะครับ ก็ให้เพื่อนคำถามแอดมินอะไรมาก็ได้เกี่ยวกับ Team Fortress นะครับ ว่าใครอยากรู้เรื่องละเอียดกว่าอะไรอย่างนี้แล้วผมจะไปทำมาให้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับที่อยู่ของใครอะไรยังไงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำมาให้นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ See you again tomorrow เด้อ